ครับ
เรียนเชิญค่ะ
และแล้วไปแล้วครับ
พระสีวลี
สาธุครับ
ค่ะ
ถามต่อด้วยไหมครับ สองกลุ่มเนี้ย
และอีกกลุ่มหนึ่ง
เออใครกับใครครับ
ที่บอกชนินสามพี่น้องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับชนินสามน้องในกลุ่มหนึ่งและอีกกลุ่มหนึ่งล่ะย้อนกลับไปคำถามที่สี่เมื่อสักครู่นี้
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือใคร
มีคำเฉลยอยู่ในนั้นเรียบร้อยครับ
อ๋อกลุ่มที่มาสองร้อยห้าสิบคนนะนะ
เออครับ
อ๋อกลุ่มนั้นแหละ
กลุ่มนั้นแหละกลุ่มใครนะ
เป็นกลุ่มที่ดังที่สุด
เออเมื่อกี้ตอบไปแล้วกันมาสองร้อยห้าสิบคนนะ
พระเจ้ายกย่องเลยดังที่สุด
ย้อนกลับไปสี่คำถามรีรันรีรัน เติบเติบเติบ
อะไรดีคะ
ได้ไหมครับ
กลุ่มอุรุเวลานี่มาพันหนึ่ง
อะไรนะคะอัญญาโกณทัญญะ
ใช่ไหมครับ
อ่า
มาพันหนึ่งเหรอ
แต่กลุ่มนี้ดังที่สุด
กัสสปะ
เออกลุ่มนี้ดังนะ
กัสสปะมาคะน้องตอบ
กลุ่มอะไรนะครับ
กัสสปะ
กัสสปะไม่ใช่เพราะเรามาคนเดียว
เออ
กัสสปะบวชพิเศษโดยการรับโอวาทสาม
ไม่ครับ
ตอบได้ไหมคะน้อง
ร่วมตอบได้นะครับนักศึกษาตอบได้นะครับ
ตอบได้ได้รับของรางวัลนะคะ
ที่มาประชุมเนี่ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มชฎิลอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของใคร
เอ อ
มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายพันสองร้อยห้าสิบรูป
พันสองร้อยห้าสิบรูปเนี่ยมีพระมาสองกลุ่ม กลุ่มชฎิลสามพี่น้องหนึ่งกลุ่มแล้ว
หนึ่งพัน
อ่า
พัญญสะพัญญสะ
ยัสสะกุลบุตร
ยังยังยัง
ยังไม่ใช่ฮะ
ครับ
อันนั้นที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ
อะไรนะคะ เอาละครับอะไรตอบได้ไหมคะ
อันนั้นที่วุ่นวายหนอนี่ก็ตอบแล้วไม่ถูก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยังไม่ใช่นะคะ
ยังครับ
กลุ่มที่ดังที่สุดที่พุทธเจ้ายกย่องมากที่สุดเลยกลุ่มนี้
อ่ะใบนิดนึง อะไรนะคะ โกณทัญญะอัญญาโมคคัลลานะ
ครับโมคคัลลานะกับ
กับใคร
กับ
กับ เขามาคู่กันเลยเขามาคู่กัน
เดี๋ยวให้
สารีบุตร
อ่ะเชิญครับ
สารีบุตรก็
รับ
รับของ
โมคคัลลา
ของรางวัลเลยค่
รางวัลครับ
นะครับ
ะ
โอ้เอาจนได้ครับ
ได้ครับนิมนต์พระอาจารย์เลยครับ
เป็นกลุ่มพระโมคคัลลาและภาษารีบุตรนะครับ
อ่าสาธุครับนักศึกษานั่งเก้าอี้เลยไหมลูกนั่งเก้าอี้เลยไหมคะนักเรียนอ่า
อ่า
เป็นศิษย์เก่าของสัญชัยปริพาชกนะฮะ
สาธุครับ
คำถามธรรมะต่อมาดีกว่าค่ะ
นิมนต์ครับท่านเดินไปเมื่อกี้แล้วท่านน่าจะได้เยอะละ
ไม่ผมไปคุยเรื่องฝั่งลูกนิมิตครับ
โอ้ แหมเรานึกว่าไปหาคำถาม
อ่ะก็ว่าอัครสาวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาครับฝั่งขวาภาษารีบุตรฝั่งซ้ายพระโมคคัลลานะ
ครับ
แต่องค์ที่ลูกนิมิตที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยที่มาก่อนใครเนี่ย
อ๋อ
ที่เป็นฝั่งลูกนี้ลูกลูกแรกอ่ะไม่ใช่ลูกเอกนะลูกเอกนี่
เข้าวัดปุ๊บเจอเลย เวลาจะบวชต้องวันทาเสมาลูกเนี่ยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่า
เป็นตัวแทนของพระสงฆ์รูปใดครับ
ครับ เออ
ลูกนิมิตเนี่ยนะคะ
ลูกนิมิตนี่แหละฝั่งขวานี่ภาษารีบุตร
ใช่ครับเก้าลูกเขามีความหมายหมดเลยนะ
ฝั่งซ้ายพระโมคคัลลานะข้างหลังพระอานนท์ถามข้างหน้า
อ๋อ
เออ
เออ
น่าสุดเลย ที่วันทาเสมาทุกงานเลยใครเคยบวชมาแล้วครับ
ผมครับ
ผม
ผม
ลูกนิมิตข้างหน้า
ไม่ เออไม่บวชก็ตอบได้
ลูกนิมิตลูกข้างหน้าเลยครับ
แทนพระอะไร
ครับ
พระกัสสปะ ยังไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ถูกครับ
อัญญาโกณทัญญะ
โอ้
ใครตอบก่อนครับ อาเชิญครับ
อ่ะเชิญ
รับของ
เป็นพระ
ครับ
รางวัลเลยค่ะ
สงฆ์รูปแรกครับ
รับของรางวัลครับ สาธุครับรับง่ายมากนะเห็นไหม
คือพระอัญญาโกณทัญญะนั่นเอง
อัญญาโกณฑัญญะครับอาชีพเก่าเป็นหมอดูครับ
ใช่ครับ
ทำนายลักษณะ
มีคำถามส่งขึ้นมาครับ
ถามว่า
ค่ะ
ถามว่าวันมาฆบูชาเป็นวันมาฆฤกษ์เนี่ยเริ่มจัดในประเทศไทยในสมัยรัชกาลใดครับ
มีการจัดฉลองครับ
เออยิ่งใหญ่เลยนะครับ
จัดฉลองวันมาฆะ
ใช่ครับ
เริ่มครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ใด
มีไม่เกินเก้าหรอกค่ะ มีไม่เกินเก้าค่ะ
รัชกาลใดครับขอคนเดียวเลยครับพร้อมหนึ่ง
หกค่ะ
เวิร์กทูเดา
สองสาม
สี่
รัชกาลที่สี่ครับ
รัชกาลที่สี่ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
โยมจะถูกเยอะไปไหนเนี่ย
ด้านหลังตอบก่อนค่ะพี่เสื้อดำนะคะพี่ตอบคนแรกค่ะ
อ๋อสาธุ
รัชกาลที่สี่ครับ
เชิญครับ
ทรงผนวดอยู่ยี่สิบเจ็ดพรรษานะครับ
เสื้อก็ได้นะครับเมื่อกี้ได้เสื้อหรือยังยังนะ อ่า
เอาละค่ะเสื้อนี้บอกก่อนเลยลงอักขระแล้วอย่างที่บอกกันนะคะว่าใส่ปั๊บยืดได้นะคะซักปั๊บสีตกใช่เลยนะคะแจกให้
ยิง ยิงไม่ออกฟันไม่เข้านะครับ
ทำไมอ่ะ
ยิงเขายิงกันอย่าออกไปสิครับเวลาเขาฟันกันอย่าเข้าไป
อ๋อ
ก็อย่า
ใกล้
อยู่บ้านครับ
เข้าไป
<laughs> ปิดประตูเลย เออขังจริงๆขังตัวเองอยู่ใน
เอาละครับนิมนต์ครับขัง นะครับแต่เดิมเนี่ยอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
ครับ ถูกครับเราจะถามอะไรตอบแล้วเนี่ย
ไม่ถามไงครับถามนะ
น่าเอาครับผม
ถามว่า
ถามว่า
ว่า
เราย้ายจากวัดบวรนิเวศวิหารนะครับอยู่ในนิทรรศการนะ
เราย้ายครับ
ย้ายจากวัดบวรนิเวศวิหารไปที่ศาลายา
อะไรจะถามทำหน่อยเนี่ย
แน่นอนครับ ถามพศครับเริ่มย้ายไปเนี่ยปีพศใด
อ๋อ
สองห้าห้าสาม
ไม่เกิน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับพร้อมหนึ่ง สอง
สองสี่สามแปด
โอ้ย สมัยรัชกาลที่เจ็ดนะมั้งเนี่ย
โห
สองอะไรนะคะสี่ห้าสองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่แปดครับ
สองห้าสี่แปดค่ะใครตอบคะ
นักศึกษาตอบมาถูกไหมครับอาจารย์ครับ
สี่เจ็ดอ่ะสี่เก้า ห้าหนึ่ง
สมเด็จพระเทพรัตน์เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด
สี่แปด
ครับ
สี่แปดค่ะสี่แปดด้านโน้น
สาธุรับรางวัลครับ
ที่จริง
รางวัล
ตอนที่ไปเกตที่ดินแต่ผมไปด้วยไงแต่ว่าเขาคงไม่นับแต่ตอนนั้นไปสี่เจ็ด
อย่าเลยครับ
ไปเกต
ผมจำได้ว่ารถพระที่นั่งวิ่งเข้าไปนี่ยวบยาบเลย
เออ
อ่ะ ผมมีขอของกันด้วยเหลืออีกกี่รางวัลครับอู้อีกเยอะเลยครับพระอาจารย์ครับ
คำถามเกี่ยวกับ
คำถาม
มาฆะและเอาวันอะไรดีคะอาสา
อาสาฬหะมาฆบูชาถามเหตุการณ์สำคัญดีกว่าครับอาจารย์ครับ
เหตุการณ์สำคัญครับ
พุทธประวัติ
เหรอนึกว่าจะถามว่าเขายิง เอ็น เจ็ดเก้าเมื่อไหร่สำคัญนะครับ
ฝนยังไม่ตกเหรอคะ
สุโธทนะกัม
ตกไปแล้ว
ตกไปแล้วต้นฝนตกสีแดง
มัญญาทองพลากบิลพัท
สามวัน
ลุมพินีมีประวัติคลอดอุบัติโอรสชัย
สามวันพระพุทธเจ้า
สามวัน
ประสูติเหตุการณ์สามวันครับ
ห้าวันพันตั้งชื่อเลี้ยงพราหมณ์ลือร้อยแปดไม้แต่สามวันครับ
อ่าสามวันครับ
ใบนิดหนึ่งไหมคะเกี่ยวกับอะไร พรานห้าพราหมณ์ห้าคนมาเยี่ยม
เยี่ยมแล้วครับแต่ว่า
เยี่ยมแล้วทายไปแล้วใช่ไหม
ยังยัง สามวัน
สามวัน
เรายังคงสามวันอยู่เหมือนเดิมครับ เกือบแล้ว
อะไรคะ มีฤาษี
เพื่อนเพื่อนไม่ตอบบ้างเหรอลูกอู้อันนี้เปิด
เปล่า search search Google อยู่
search Google
search Google อยู่ว่าเพื่อนเพื่อนยังไง
แหม
อะไรนะ
เออ อ่าว่ามาครับ
ถามอาจารย์กูครับถามอาจารย์กูครับ
ตอบว่า
ว่า
ตอบไปแล้ว
มีฤาษีคน
ฤาษีชื่อว่า อาสิตะดาบทเข้ามาทำ
อสิตะ
อีกชื่อหนึ่งว่ามีสองชื่อชื่อหนึ่งชื่อ
อะไรครับ
เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์ของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านที่มาในงานวันมาฆบูชา ก็สามารถมาแวะที่เต็นท์นี้ได้นะคะ
ห้าวัน ตำนานอะไรอีกครับ
จะมี รายละเอียดให้ชมนะคะ มีการฝึกสมาธิ มีการ
ห้าวันห้าวันครับ
เขียนใบโพธิ์ใช่ไหมคะ
ยังแพรบอกอยู่เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าตั้งชื่อใครอีก ดูลักษณะ มาดูอีกดูซ้ำอีก
เออเอาไม่ต้องตอบให้หมดหรอก ถามที่หลายคนตอบ
ใหญ่ๆก็สามครับ
ครับเอาสองคำอ่ะ มีใครไหมครับ
ห้าวันตั้งชื่อ
ธรรมะสามารถเยียวยาความทุ และช่วยพัฒ
คนที่มาชมในงานนะคะ ถ้าเกิด เจ็บป่วยนะคะ เป็นไข้ก็สามารถมา ขอยาได้ที่หน่วยปฐมพยาบาลเคลื่อนที่สำนักอนามัยของกรุงเทพมหานครนะคะ จะมีหน่วยอนามัยเคลื่อนที่ไว้สำหรับบริการผู้ที่มาเที่ยวชมในงานค่ะ
พี่ซื้อน้ำมาไว้ให้
จะมีคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ มาให้ คอยบริการ รักษานะคะสำหรับผู้ที่ เจ็บป่วยในการที่มาชมในงานวันมาฆบูชาแห่งนี้ค่ะ เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์จัดนิทรรศการนะคะเนื่องในงานวันมาฆบูชาค่ะ แผนผังอันนี้จะเป็นเส้นทางการเผยแผ่โอวาท โอวาทปาฏิโมกข์นะคะสู่ดินแดนพุทธ สู่ดินแดนสุวรรณภูมิค่ะ เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์การจัดนิทรรศการนิทรรศการเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ แล้วนิทรรศการที่เห็นอยู่นี้นะคะคือเส้นทางการเผยแผ่โอวาทปาฏิโมกข์สู่ดินแดนสุวรรณภูมิค่ะ เป็นการแสดงแผนผังการเผยแผ่พระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่จะออกสู่ชมพูทวีป จะแบ่งเป็นสายต่างๆ ทั้งหมดเก้าสายด้วยกันนะคะ นี่คือสายที่หนึ่งค่ะ สายที่หนึ่ง ในปัจจุบันคือดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียและบางส่วนของประเทศอัฟกานิสถานค่ะ นี่คือสายที่หนึ่ง ก็คือตำแหน่ง บามียันที่ถูกทำลายไปนะคะ อันนี้เป็นสายที่หนึ่งที่มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับสายที่สอง สายที่สองจะมีพระมหาเทวเถระนะคะเป็นหัวหน้าคณะไปเผยแผ่นะคะ ปัจจุบันก็คือรัฐ ไมเซอร์และดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำ โคทาวารีตอนใต้ของประเทศอินเดียค่ะ นี่คือสายที่สองค่ะ สายที่สามนะคะ ก็คือในแถบถ้ำอโรล่านะคะมหาวิหารของสามศาสนาค่ะ คือดินแดนแถบ แถบแคว้น กนราเหนือ ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ นี่คือสายที่สามค่ะ สายที่สี่นะคะ สายที่สี่ในปัจจุบันนี้นะคะสันนิษฐานว่าคือดินแดนแถบชายทะเล เหนือเหนือของเมืองบอมเบย์ค่ะ นี่คือการเผยแผ่ศาสนาในสายที่สี่นะคะ สายที่ห้า สายที่ห้าในปัจจุบันนี้ก็คือถ้ำอชันตา นะคะ ที่ตั้งอยู่ที่เมือง ออลังกบาดนะคะที่ประเทศอินเดีย ก็คือสายที่ห้าค่ะ นี่คือเส้นทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนามายังชมพูทวีปนะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมดเก้าสายค่ะก็คือสายที่ห้า ก็คือบริเวณถ้ำอชันตาที่อยู่ในเมือง ออลังกบาดค่ะ สำหรับสายที่หกนะคะ ปัจจุบันก็ได้แก่ดินแดนที่เป็นประเทศอิหร่านและตุรกีในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือในแถบเอเชียกลาง สายที่หกค่ะ สายที่เจ็ดนะคะ สายที่เจ็ดก็คือลุมพินีวันสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าค่ะ อยู่ในแถบ ดินแดนแถบภูเขาหิมาลัยนะคะ สันนิษฐานว่าก็คือประเทศเนปาลในปัจจุบันนี้ค่ะ นี่คือสายที่เจ็ดนะคะ สายที่แปดแล้วนะคะ สายที่แปดเนี่ยค่ะ มาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ นำโดยพระโสพลเถระนะคะ และพระอุตตรเถระนะคะ เป็นหัวหน้าคณะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ ปัจจุบันก็คือประเทศในคาบมหาสมุทรอินโดจีนนะคะ ได้แก่พม่าไทยลาวเขมรนะคะ ก็จุดเริ่มต้นก็คือองค์ปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นในการเผยแผ่พระพุทธศาสนามายัง สุวรรณภูมิของเราค่ะ นี่คือสายที่แปดนะคะ สายที่เก้าสายสุดท้ายนะคะ มหินทเถระโอรสของพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ เดินทางไปพร้อมคณะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ ในปัจจุบันก็คือประเทศศรีลังกานั่นเองค่ะ นี่คือสายที่แปดสายที่เก้าค่ะ ปัจจุบันก็คือประเทศศรีลังกาค่ะ ท่านที่จะมาชมในงาน ที่มณฑลท้องสนามหลวงนะคะ เนื่องในงานวันมาฆบูชาก็ขอเชิญมาชมเต็นท์นิทรรศการแห่งนี้ได้นะคะ จะมีความรู้มากมายนะคะ ให้กับท่านผู้ชม เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือเต็นท์เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ทำการเผยแพร่พระพุทธศาสนาค่ะ ได้จัด นิทรรศการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของไทยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนกระทั่งถึงรัชกาลที่เก้านะคะ บูพระมหากษัตริย์ไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาค่ะ ทุกรัชกาลนะคะ
ขอชาวพุทธ พึงน้อม ดังภาค ทั้งหมดนี้ จากศาสนา พระพุทธองค์
จากนิทรรศการนะคะเราจะเห็นว่าบูพระมหากษัตริย์ไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเนร สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจนกระทั่งถึงรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่เก้าค่ะ เราจะเห็นว่า บูรพาพระมหากษัตริย์ของไทยนะคะ เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ เต็นท์ที่เห็นนี้นะคะคือกองทุนอริยมรรคนะคะ และสถาบันของพระพุทธทาสค่ะขอเชิญท่านที่มาชมในงานวันมาฆบูชามาแวะได้ที่เต็นท์ สองเต็นท์แห่งนี้นะคะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับ แผนผังพินัยกรรมของพระพุทธเจ้านะคะ จะกล่าวเกี่ยวกับอัตตาความว่างอนัตตาคือความว่างนะคะที่ชาวพุทธควรจะ
ดีครับ เชิญเลยครับ
ได้รับทราบนะคะ มาสอบมาหาความรู้ได้ค่ะ
อ่าพอดีหลวงพ่อเลี้ยวโสเออ
อ๋อคืนนี้ปุ๊บวันสิบสอง
วันนี้
วันนี้เหรอพี่
ไปสิบสองวัดสังฆทาน
อ๋อ
อำมาตย์ก็กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ก็ราชสมบัติที่ไม่มีพระราชาอันพวกข้าพระองค์ไม่สามารถเพื่อจะรักษาได้ พระราชาในประเทศใกล้เคียงทั้งหลายจะมาแย่งชิงเอาราชสมบัติไป
ที่เห็นอยู่ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือมูล
ขอพระองค์จงทรงรอ
มูลนิธิรักธรรมค่ะ
จนกว่าพระองค์จะมีพระโอรสหนึ่งองค์เกิดก่อน
ท่านที่มา เที่ยวในงานวันมาฆบูชาค่ะสามารถมาแวะได้ที่เต็นท์มูลนิธิรักธรรมนะคะ
อย่างนี้แล้วก็ทูลให้พระราชายินยอม มีมีลูกสักคนหนึ่งก่อนเถอะเนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดถ้าพระองค์ออกบวชพระองค์ไม่มีบุตรแม้แต่องค์เดียวไม่มีพระราชบุตรเลยพระราชาองค์อื่นก็มาเอามเหสีไป ก็วงของพระองค์ก็สิ้นสิพระองค์ก็สิ้นวงเพราะฉะนั้นให้มีลูกสักองค์หนึ่งก่อนก็ยังดีถ้ามีลูกต่อไปลูกก็จะได้ครองราชสมบัติวงของพระองค์ก็ยังเป็นไป ก็ ทุกคนก็เสนอกันมาเกลี้ยกล่อมพระราชาใจก็เลยอ่อนเข้า เนี่ยตอนแรกก็แข็งโป๊กเลยนะ คนที่หนึ่งสองสามสี่มาช่วยกันเกลี้ยกล่อมหนักๆเข้าก็โอนอ่อนผ่อนตามก็เลยรับ
ท่านสามารถฟังธรรมะโดยการออกอากาศนะคะ
นี่ก็อยู่กันต่อมาจนพระเทวีนี่มีครรภ์
ฟังในวิทยุได้นะคะ
พระเทวีมีครรภ์พอท้องพระราพระราชาก็ตรัสสั่งอมาตย์เหล่านั้นอีกว่า
มีการจัดตั้งกองทุนออกอากาศสำหรับในวิทยุค่ะ
พระเทวีตอนนี้มีครรภ์แล้วนะ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอภิเษกบุตรที่เกิดไว้แล้วในราชสมบัติปกครองราชสมบัติก่อนเถิดเราจะบวช
เอเอ็ม หนึ่ง ศูนย์สามห้านะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
พอมีท้องนั่นนะเห็นไหมมีลูกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลอดออกมาแล้วแต่งตั้งเลยนะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปแล้ว พวกอมาตย์ก็ทูลให้พระราชายินยอมไม่อีกว่าข้าแต่มหาราชข้อนั้นเนี่ยมันรู้ได้ยากว่าพระเทวีจะประสูติพระโอรสหรือพระธิดายังมีข้ออ้างอีกนะอยู่ในครรภ์ถ้าสมัยนี้มีเครื่องอุลตราซาวด์ก็สบายแล้ว เพราะฉะนั้นก็บอกรอให้ประสูติก่อนเหมือนกันรอให้ประสูติก่อนเถอะ ต่อมาพระนางก็ประสูติพระโอรสครั้งนั้นพระราชาก็สั่งอมาตย์ทั้งหลายเหมือนอย่างนั้น อมาตย์ก็เลยทูลอ่าทูลให้พระราชายินยอมแม้อีกด้วยเหตุเป็นอันมากว่าข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงรอกว่าพระโอรสมีกำลังแข็งแรงก่อนดูความที่เนี่ยนะเขาจะไปยังไงเขาจะเจริญเติบโตมีสติมีปัญญาพอจะครองราชสมบัติได้ไหมพระองค์ไม่